พายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่อง ฟ้าฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล โคมทองส่องเรืองรุ่งในหทัย เหมือนธงชัย ส่องนำจากพวงทุกคน พายุฟ้าคลื่นคง ทุกทาง ลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่นิวา ขอ ยอเย้ยทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเป็นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จนฟ้ารุ่งราง กับต้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วยกันร้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม โอเค พระ กายแสงดวงดาวน้อยสกาว ส่อง ฟ้าฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทองส่องเรืองรุ่งในหทัย เหมือนธงชัย ส่องนำจากห่วงทุกคน อายุฟ้าคลื่นคม ทุกทาง ลับยา แผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ นิวา ขอ เยาะเย้ยทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้พื้นฟ้า มืดดับเมืองลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จน ฟ้า รุ่ง รา ขอให้ทุกคนที่มีความหวังในตรงนี้ชนะไปด้วยกันนะครับ สักวันหนึ่งเราจะชนะศักดินาและนายทุน
ครับก็
ก็โอเคเนาะกิจกรรมจบแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ
ก่อนจะจากกันไปก็ขออ่านบทกวีครับ
วันพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ที่ว
เห็นต่างนั้นไม่ผิดครับ
ปปอนะครับ
เพราะความคิดปิดไม่ได้ ถ้าจะปิดได้ก็คือปิดปากเราแล้วก็จับเราเข้าคุก
ดูแลสุขภาพนะครับห่วงใยทุกคนครับจากเอแดงครับ
หรือไม่ก็เราไม่มีสมอง เพราะว่า คุณ